สวัสดีครับผม พบพ้อกันคือเก่า บ่าวญ้อยามเช้าครับพี่น้อง วันที่ 28 ครับ มื้อนี้ครับ 8 ตุลาครับ เบิ่งท้องฟ้ากันเลย มันพายุครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้เนาะ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่ครับนี่ พายุ แต่ว่าฝนก็บ่แรงนะครับ มันหนาวได้บัดนี้ ลองไปไล่มองลองเบิ่งมื้อเช้านี่ครับนี่ ป๊าดโถ ได้การ ได้การ พี่น้อง เดี๋ยวปลดออกมาเบิ่งก่อน โอ้ เนาะ ปลดออกมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ไล่มอง 6 เซนครับพี่น้อง 6 เซนกับ 12 ครับ สองเด้ง ช่วงนี้น้ำลงหลายแล้วครับ หาดขึ้นแล่แล้ว แต่แถวบ้านนี่บ่ค่อยมีครับ อยู่เหนือบ้านเพิ่นมีอยู่ไกลๆ เป็นโลพู้นแหล้วครับ โล 2 โลพู้นแหล้ว 2-3 โลพู้นแหล้วครับ หมองหาดขึ้น ได้การอยู่พี่น้อง บ่แม่นปลามีแต่ตัวแซ่บๆ ว่าแก่ก่อนครับพี่น้อง โอ้ย สองเด้งครับพี่น้อง 6 กับ 12 ครับ ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดสองเด้งสามเด้งหมดแล้วครับ ทางใดก็ได้ เดี๋ยวมีแต่ปลาเป็นตาแซ่บอยู่เลย โอ้โห ครบหมดเลย มีแต่ปลาหนังมื้อนี้พี่น้อง ปลา โอ้ย ไปล้างก่อน ล้างน้ำก่อน อันนี้ปลานางครับนี่ ปลาเนื้ออ่อนครับ นาง ปลานาง ปลาจ้อนครับนี่ ปลามะขวางก็ยังมาอีกตามเคยครับพี่น้อง มะขวางได้สองตัวเนาะ ยังมีอยู่ครับ มีแซ่บได้ปลามะขวาง โอ้ สามตัว คั้นครับ คั้นมาปิ้งนี่ ทอดเกล็ดแล้วครับ คั้น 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 คั้นถี่ๆ แล้ว โอ้ย ทอดก็ได้ครับ แซ่บขนาดปลามะขวาง อันนี้ปลาจ้อนครับนี่ อันนี้ปลาเกดเพิ่นเลยเนาะ นี่ คล้ายๆ กันครับ ปลานางกับปลาเกด มัน ตัวนี้มันหน้า มันตัวเล่ๆ ครับนี่ หน้ามันจะเป็นแบบ สีมันคล้ำๆ เขาชมพู นี่ปลานางปลาเนื้ออ่อนครับนี่ ประเภทเดียวกันนะครับนี่ โอ้ อันนี้ก็แม่นครับนี่ ปลานางน้อยนี่ มาได้ทั้งสองเด้ง มันได้ เอ้า ปลามะขวางอีกสี่ตัวพี่น้อง มีปลายางมาเนาะ ปลายางน้อยมาอีกสองครับนี่ พอดีครับ 5-6 เซนนี่ สองเด้งมันได้เด้ครับ ได้เปรียบเด้ครับ ตัวใหญ่ก็ได้ครับ ครับ ปกติ 5 เซน 6 เซนมันบ่ติดอันนี้ มันใหญ่ เมื่อวานนี้แหละตัวปลานางก็ได้โล อันได้ 8 ขีดพุ่นครับ แหม มีแต่ตัวเป็นตาแซ่บพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนพี่น้อง ไปล้างก่อน เดี๋ยวล้างก่อนพี่น้อง ได้การ ได้การ ล้างก่อน ขี้แง่ขี้ดินเนาะ เบิ่งเอา ไม่น่าขาย ไม่น่าได้กินครับ กินก็อยากกินบ่หมดอยู่
ไปอันแยงเบิ่งอาหารเมื่อคืนนี้ เห็นนอนกดลงห้องอยู่นำปลาย
เย้ ลงเลยเด้นี่นะ เย้ นี่ เจ้าของแท้เด้นี่
อ๋อ เอาปลามาขว้าง
ปลามาขว้างว่าเมื่อก่อนเขาได้แปดตัวเก้าตัว ปลานางปลาเตได้ครบเซต
ปลาได้หม้อ
ได้หม้อร่องเดียว ค่าขนาด ได้การพี่น้องเอ้ย ปลามาขว้างบ่แม่ คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องนึง โอ้ ได้ 11 12 ตัวพี่น้อง เอา 6 เซนเนาะ แหม ปลาเริ่มมาแล้วพี่น้อง เบิ่งปลานางก็ได้พี่น้อง ตัวเป็นตาแซ่บ ปลายาง ปลาหมอข้าง ปลาเก้งน้อยปนมาตัวนึง ของแท้ 12 ตัวพี่น้อง โลนึงพอดี ได้อยู่โลปลาย เอ๊ะ ถือว่าดีแล้วมัน สุดยอด สุดยอดพี่น้อง มีแต่ตัวเป็นตาแซ่บครับนี่ ปลานางนี่เอาไปลาบก็ได้ครับนี่ ทอดกับตำบักหุ่งกับมะถั่ว แม่หมดเมืองมันพี่น้อง แซ่บขนาดแหละ ปลาน้ำโขงเอ้ย สดๆ พี่น้องเอ้ย หน้าหนาวนี่แซ่บอีหลีปลา เพราะว่ามันอากาศหนาวแล้วปลาเริ่มมันเนาะ ข้าวใหม่ปลามันเพิ่นเอิ้นเนาะ หมดเมืองมาตอนนั้น มันเอากล้องไปถ่ายก็โทรศัพท์ก็ โอ้ย มันฮ้างเนาะ อีกเครื่องนึงครับ เครื่องนี้มันเครื่องใหม่แล้วเลย บ่ได้เอาลงไปถ่าย ตอนได้ซื้อกล้องโกโปรอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> กล้องโทรศัพท์มันยากการถ่ายทำเนาะ เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อครับ เด้อ เกินฮอด 2,000 คนติดตามเด้อครับนี่ บ่ค่อยได้ถ่ายครับ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ